เหมาซื้อดิ
ถือยังไงเนี่ย
ก็ซ้อนกัน
สองอันสองอันก่อนก็ได้
ทีละสองอันไง
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
เขาเขาสะกดอย่างนี้เหรอและอีกอันหนึงเขียนว่าอะไรอะคะ
อันนี้อันนี้คนฝากให้บิ๊ก
เข้าไว้ได้นี่
อียา
ต้องไปดัดฟันใหม่
แล้วสุดที่ทำคืออ๋อชื่อในเรื่อง
คืออะไรอ่ะ
ของโกบี้อะ
ทำไมต้องมาเฟีย
เออเขาเรียกเขาบิ๊กว่ามาเฟีย
จริงนะ
มองไม่เห็นนะ
เออ
ก็จับทีละสอง
ก็สองอันหนึ่งเข้าหากัน
ทีละอันก็ได้
เอาทีละอันไปก่อนแล้วค่อยรวมกันทีเดียวสามอัน
เอาชื่อ
ต่อสามเลยไม่ได้เหรอ
ไม่เอาทีละอันก่อนก็ได้
สามก็ได้
สามก็ได้
ความสามารถ
แล้วไปถือได้
เข้าล็อกพอดี
ซ้อนสามได้ก็ซ้อนสาม
ไปต้องหมุน
จับไม่จับ
เออได้อยู่
อันแรก
ตกงอไปไม่ทัน ไม่อยากเสี่ยงมอเตอร์ไซค์แล้วว่า ไม่ไหว หัวใจจะวาย
ได้ กดไว้
ใช่ Messenger รูดอย่างเดียวเลยอ่ะ
แรงดีแรงดี
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยจับเร็วนะเดี๋ยวมันหล่น
อ๋อ
จะหล่นแล้วเร็ว
เดี๋ยวเจ็บ นะ
เออมันย้อนแสง
แล้วเขาคิดราคาแพงกว่าปกติป่ะคะ
ตำรวจมาจับนะเว้ย บอกซ้อนสาม
ปืนปืนปืน
เต็ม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 
ไหมไหม
แอมพี่รัวแล้วนะ เครื่องแอมพอดีเลยอ่ะ เครื่องแอม
ไม่เห็น ไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องยิงมันทั้งนี้
มีหัวใจไง
วันนี้ยาว
ถึงกี่โมงคะ
ก็
เริ่มอึ้ง
ได้
สักสี่มั้ยสี่ประมาณเดิมอ่ะ
สี่ทุ่มเหรอ
มันจะมีคนมาหาก็วันนี้ไปมาเร็ว
เอาไปขอมาก่อนเขานัดหกโมง
ฮะ